ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ หยุดอย่าถวายน้ำบนหิ้งพระ ถ้ายังไม่รู้ 4 ข้อนี้ ทำถูกวิธีบุญใหญ่กุศลแรง เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อย่าเพิ่งถวายน้ำบนหิ้งพระ ถ้าคุณไม่รู้ 4 สิ่งนี้ ระวังดวงตกไม่ได้บุญ หรือถ้าได้ก็ได้บุญน้อย การถวายน้ำบนหิ้งพระเป็นสิ่งที่ดี หลายคนทำเป็นประจำ รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วมี 4 ข้อที่ควรระวัง หากว่าคุณมองข้าม 4 ข้อนี้ บางทีการถวายน้ำบนหิ้งพระอาจไม่ได้ผล เราบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า เป็นมาแล้ว เคยมีช่วงหนึ่ง ถวายน้ำหิ้งพระ แต่ไม่ได้ผล เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวมาฟัง 4 ข้อนี้ ถ้าคุณแก้ 4 ข้อนี้ บอกเลยว่าได้ผลแน่นอนค่ะ เมื่อก่อนทำอะไรก็ติดติดขัดขัดขนาดถวายแล้ว แต่พอแก้บอกได้เลยว่าดีขึ้นเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อที่ 4 ตั้งใจฟังให้จบนะคะ เริ่มจากข้อที่ 1 เลยค่ะ อย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระ ข้อนี้สำคัญที่สุดที่หิ้งพระควรเช็ดและทำความสะอาดบ้าง แต่องค์พระอาจจะใช้ผ้าเช็ดก่อนก็พอ เพราะว่าพระเดี๋ยวนี้มีราคาค่อนข้างที่จะสูง ดังนั้นใช้ผ้าแห้งหรือกระดาษแห้งๆเช็ดทำความสะอาดก็พอ แต่บริเวณของหิ้งพระให้ทำความสะอาด พยายามอย่าให้มีฝุ่น เช็ดฝุ่นออกไป คือถ้ามีฝุ่นเยอะฝุ่นหนา พยายามอย่าให้หิ้งพระสกปรกโดยเด็ดขาด เพราะถ้าหิ้งพระสกปรก บอกได้เลยว่า ยากที่ท่านจะไหว้หรือถวายน้ำบนหิ้งพระ แล้วจะได้ผล เราเคยโดนมาแล้ว พอเช็ดพอทำความสะอาด เชื่อไหม ชีวิตพลิกผัน ชีวิตพุ่งเลย จากเมื่อก่อนทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมด แต่พอแก้จุดนี้จุดเดียว เราก็มีอะไรดีๆเข้ามาหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการโชคลาภเงินทอง และสิ่งของที่เราต้องการก็กลับมาแล้ว ก็ทำอะไรกลับมาดีกว่าเดิม ดังนั้นข้อที่1คือให้พวกเราทุกคนทำความสะอาดหิ้งพระของตัวเอง ย้ำก่อนนะคะว่าทำความสะอาดหิ้งพระให้สะอาดทางด้านบนและด้านล่าง ทำความสะอาดเช็ดถูให้สะอาด ส่วนองค์พระให้ใช้กระดาษแห้งๆหรือผ้าแห้งๆก็พอค่ะ ข้อที่2ภาชนะที่ใส่น้ำจะต้องสะอาดและเหมาะ สมควรใช้แก้วน้ำ ขันน้ำ หรือขวดน้ำที่สะอาด อย่าใช้ของที่มีรอยร้าวหรือรอยแตก มันจะเป็นเหมือนการที่เราไม่เคารพพระ ไม่ค่อยเชื่อพระ หรือรอยแตกร้าว ในทางความเชื่อ เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการทะเลาะเบาะแว้ง การพูดคุยตกลงกันไม่ได้ ดังนั้นอย่าใช้ ไม่ควรใช้ภาชนะที่เคยใส่ของที่ไม่บริสุทธิ์มาแล้ว เช่น แก้วที่เคยใส่เครื่องดื่มสุรา หรือของมึนเมา ห้ามเอามาใช้ หรือแก้วที่เอาไปทอยลูกเต๋า หรือไปเล่นอบายมุขต่างๆ อย่านำมาใช้ ข้อนี้ถือว่าหวงห้ามค่ะ ข้อที่3 น้ำที่ใช้ต้องสะอาดและสดใหม่ ควรถวายน้ำหิ้งพระทุกวัน หรือตามสมควร ไม่ควรปล่อยให้น้ำขังจนมีตะไคร่ ทางบ้านบอกเลยนะคะว่า ถวายน้ำไม่แห้ง ไม่ปัง ไม่ดูสักที ไปดูหิ้งพระ ถวายไม่รู้กี่วันแล้ว น้ำนี้ตะไคร่ขึ้น หรือบางทีเก่ามาก ดังนั้นควรเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระในทุกๆวัน ห้ามใช้น้ำเหลือจากการดื่มมาถวายโดยเด็ดขาด ระวังได้ให้ระวัง เป็นบาป เป็นการไม่เคารพพระ ห้ามใช้น้ำเหลือมาถวายพระ เพราะพระนี่ต้องทานน้ำใหม่ ให้ท่านไปกรอกก็ได้ บางบ้านมีเครื่องกรองน้ำไปกรองน้ำ ย้ำนะคะว่าบางบ้านนี่มีน้ำใหม่ๆ ง่ายๆ ให้ล้างขวดเก่า แล้วก็กรอกน้ำ นำที่กรองมาเช็ดปากขวดนิดนึง ล้างด้วยน้ำเปล่า อย่าเอาน้ำเกลือป่นมานะคะ เห็นว่าน้ำไม่สะอาด ลองเปลี่ยนดูใหม่นะคะ ถ้าบ้านใครมีเครื่องกรองก็ง่ายหน่อย ลองใหม่ แต่ถ้าบ้านใครไม่มี ก็พยายามทำเอาน้ำ นำน้ำที่สะอาดที่ยังไม่ใช้ก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 ข้อนี้สำคัญที่สุดค่ะ ควรมีจิตใจที่สงบและเคารพในการถวายน้ำ ในการที่ถวายน้ำควรตั้งจิตให้เป็นกุศล ขณะถวายน้ำควรกล่าวคำบูชาระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กล่าวเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ข้าพเจ้าและครอบครัวขอถวายน้ำนี้ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ในการถวายน้ำให้ระลึกถึงพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ 3 อย่างนี้กรรมฐานไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ เป็นเรื่องที่ดี พุทธานุสติก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ธรรมานุสติก็คือการระลึกถึงพระธรรมเจ้า สังฆานุสติก็คือการระลึกถึงพระสงฆ์เจ้า เทวานุสติก็คือนึกถึงเทพที่คุณนับถือ เทวานุสติก็เป็นหนึ่งในกรรมฐานนะคะ ผู้ที่ได้ไปเกิดเป็นเทพ เป็นเทวดาชายก่อน เขาทำบุญบารมีมากกว่าถือศีลห้าแน่นอนค่ะ ดังนั้นเทวานุสติไม่ใช่เรื่องที่ผิด และเทียบเทวาที่บรรลุธรรมไปแล้ว มีเยอะมากๆค่ะ ดังนั้นอย่าไปลบหลู่ดูหมิ่นท่าน ไม่ควรถวายน้ำด้วยอารมณ์เร่งรีบ หรือทำแบบขอไปที บางทีการที่คุณถวายน้ำด้วยอารมณ์เร่งรีบ อยากทำให้เสร็จๆ หรือทำไปขอไป ทีนี้บอกเลยนะคะว่า องค์เทพท่านก็ไม่มารับรู้ ทำให้ไม่ค่อยได้ผล และได้ผลน้อยกว่าที่ควร ดังนั้น หากคุณปฏิบัติ 3-4 ข้อนี้ การถวายน้ำบนหิ้งพระจะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตคุณได้มากขึ้น วิธีนี้เป็นเพียงวิธีเสริมดวงเท่านั้นนะคะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญ ชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ